ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็เรียนหลายตอนแล้วนะครับ มีเรื่องคำหลัก มีเรื่องประโยคที่เป็นประโยคที่ผูกง่ายๆและช่วงหลังถ้าท่านสามารถออกเสียงตามไปด้วย คิดว่าทำให้ท่านออกเสียงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย กับลักษณะของการที่เราได้นำคำหลักต่างๆมาเพิ่มในแต่ละตอน ก็คงจะเป็นการเพิ่มเติมที่สำคัญยิ่งเช่นเดียวกัน อย่างเช่นวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ตอนที่สำคัญอีกตอนหนึ่งเราจะใช้ลักษณะทั่วไปให้คุณผู้ชมได้เรียนกันต่อไปนะครับ เชิญติดตามได้เลยครับ
Panah,
ร้อน
sejuk,
เย็น
gelap,
มืด
cerah,
สว่าง
hujan,
ฝน
dunia,
โลก
matahari,
ดวงอาทิตย์
bulan,
ดวงจันทร์
bintang.
ดวงดาว
Dunia kita ni udara ni tukar dah. Ada panah, ada sejuk. Lepas tu ada gelap, ada cerah. Dah. Kalau cerah ni dah. Dah, si hari ni tari. Ha, tiap tari. Kalau gelap malam tu dah. Ada apa? Ada apa? Ada bule.
Bule
Ada bule. Pas bule malam tu takdir ada apa? Kalau bule tak ada,
ada
ada
bite.
bite. Tapi lo ni panah. Dunia lo ni udara tukar dah.
Panah. Oh.
Tukar di panah.
Panah.
Kalau kita nak kan lo ni tu. Dah ni cerah, ni cerah molek, udara molek cerah.
Oh, ini cerah lah.
Kerana ada tari. Malam tu ya gelap. Gelap tu kerana bule dah, bule dah. Lepas tu ada panah, ada sejuk.
Ada panah.
Ha, sejuk ni sejuk. Ha, sejuk dah. Panah tak ini ni?
Panah.
Panah. Ha.
Tengok hari ni panah.
Ha, perlu habis ha tu dah. Lepas tak ada apa lagi kita dah.
ต่อไปเป็นตัวอย่างวลีหรือประโยคค่ะ
Hari ni udara panah sangat.
วันนี้อากาศร้อนมาก
Sebelah petang udara sejuk.
ช่วงบ่ายอากาศเย็น
Hari ni gelap, nak hujan.
วันนี้มืดฝนจะตก
Tak nampak matahari kerana nak hujan.
ไม่เห็นดวงอาทิตย์เพราะฝนจะตก
Kemarin hujan turun lebat sangat.
เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมาก
Bulan bintang kita nampak sebelah malam.
ดวงจันทร์ ดวงดาว เรามองเห็นช่วงค่ำคืน
Bulan cerah waktu malam.
ดวงจันทร์สว่างเวลากลางคืน
คุณผู้ชมได้เรียนรู้คำหลักใหม่ๆและประโยคง่ายๆ กันเยอะแล้วใช่ไหมครับ สำหรับตอนที่ผ่านมาเนี่ยจะขอเพิ่มเติมอยู่ ในเรื่องของคำ เช่นคำเรียกคำว่าปานะ ปานะนี้หมายถึงร้อน หรือบางครั้ง อาจรวมถึงแสงแดดด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าบูแล บูแลนี่หมายถึงดวงจันทร์ และอีกความหมายหนึ่งก็หมายถึงในรอบเดือนไปเลยก็ได้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ